โทรไปเบอร์ไหนอะคะ ไม่ได้โทรศัพท์มาค่ะ
พี่ พอดีเลยเช็ดกรรไกรไว้
พี่บอกว่าอะไร
เช็ดกรรไกรไว้จะทำตัวเองยังไม่ได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
เขามารับไป
ค่ะ
เขามารับไปนี่ซะก่อน
โอเคค่ะ
โอเคคืออะไรคะ
ค่ะ
กวนอีกแล้ว ป้ามึง ป้ามึงกวนเหลือเกิน
ยังจะมาถ่ายอีกเนาะ ถ่ายรอยสองรอบแล้วนี่ไอ้ทำเล็บนี่
นานๆลงทำเล็บทีหนึ่ง แต่พักหลังนี่ลงบ่อยเนาะ
อืม
พักหลังนี่ลงทำเล็บบ่อย เดี๋ยวลูกค้าไม่รู้ว่าเราทำเล็บ ไม่ใช่พรุ่งนี้เช้าโดบแต่เช้าอีกเหรอ
โอ้ยไม่รู้ทำงาน
พอดีเนี่ย สวยแล้วไปโรงงานเลยทีนี้ ไปสะบัดผมอยู่ที่โรงบ๊อบอยู่ที่โรงงาน สวยแต่ต้นเดือน พอไปโรงงานทีนี้ก็ไปถ่ายรูปที่โรงงานได้
อืม
แข็งโป๊กเลย เขาเรียก เขาเรียกมุมน่ารัก มุมทำเล็บเนี่ย
โรงงานอื่นเขาหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าโรงงานตัวเองสามสิบเอ็ดนู่น
โรงงานใครนะ
โรงงานอื่น
อ๋อ
เขาหยุดตั้งแต่ยี่สิบห้าเขาก็กลับบ้านกันหมดตัวเองสามสิบเอ็ดนู่นถึงจะได้หยุดสามสิบยังไปโรงงานอยู่นะ ไปทำสะอาดไปทำความสะอาดโรงงานใช่ไหมทำความสะอาดโรงงานแล้วตอนเที่ยงก็กินเลี้ยงจับกินเลี้ยงจับของขวัญ
ก็ดี ก็ดีแล้วไง
สี่โมงเย็นก็ปล่อยให้กลับบ้านคนกลับบ้านก็กลับคนไม่ได้กลับก็อยู่นี่แต่ว่า เออมันก็ช้าไปนะ
นั่นนะเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ป่านนี้ต้องทำผมตั้งแต่ป่าน
เดี๋ยวก็ เอ
งั้นเราก็ไม่ได้สวยวันลงวันงาน
วันแล้วทีนี้ อะไรนะว่าจะว่าอะไรนะ วันที่สี่สามเอ็ด หนึ่งสองสามหยุดสี่วันวันที่สี่เปิดงาน แต่ไม่ได้กลับอยู่กับลูกลูกทำงาน แต่ก็นอนอยู่ห้องนั่นแหละรอลูก เพราะฉะนั้นไปทำงานทำการ แต่ลูกชายจะกลับก่อน
แล้วแล้วก็ว่าไง
ว่าหลายอย่าง เดี๋ยวก็จำไม่ได้นี่
พูดแบบน้อยใจอะเนาะ พ่อ ลูกไปเขาก็ดีใจแล้ว บอกว่ารักพ่อนะอะไรเงี้ยอืมเขาบอกอืม
แกอยู่กับใคร
เมียเขา
เมียใหม่
ก็มีก็น้องก็อายุยี่สิบกว่ากันหมดแล้วน้อง เดี๋ยวต้องไปทำป้ายปากทางอีกป้ายมันพังหมดแล้วเห็นไหม
อืม
เสียเงินอีกแล้วเนี่ย ก็บัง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 ไว้หน้าร้านอ่ะ
ไม่บ้างมองมาเห็นอยู่
อืมป้ายทีเนาะ
อืม
บาง
ป้ายมันไม่มี
บางคนยังจำไม่ได้เนาะ
อืมมันไม่มี
ถ้าป้ายล้มทีไรป้ายหายทีไรลูกค้าน้อยทุกทีลูกค้าก็ยังจำไม่ได้บางทีเราเองเรายังจำทางเข้าไม่ได้เลยนะเขาหน่อยตอนมืดนะเนาะแล้วก็อีกอย่างจะติดไฟเดี๋ยวจะซื้อไฟนั่นมาติดตรงทางอ่ะ
ไฟแมงดา
ไฟไฟนี่ไฟเขาเรียกอะไรที่มันผ่าแสงพระอาทิตย์อ่ะใช้แสงพระอาทิตย์อ่ะ
โซลาแผงโซลาร์เซลล์อะ
ฮะ
ใช่แผงโซลาร์เซลล์ไหมคะ
เออโซลาร์เซลล์ลูกเออเก่งนั่นเด็กรุ่นใหม่รอรอแม่คิดยังนาน
เบาๆตรงนี้เจ็บ
จ้ะ
เอ๊ะ
อืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เจ็บ อืมมันขบอืม
อืมเห็นไหม
เบาๆ
บอกเลยศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ย
พอแล้วเล็บอย่าสั้นเอาไว้ยาวหน่อย
อืมไม่ให้สั้นแต่ว่าต้องทำให้เป็นระเบียบ
อืมมันจะได้สวย
อันนี้มันสั้นเองนะจ๊ะ
อืม
ลองสีก่อน
อืม ตามใจ ตามใจช่าง
สีนี้ก็สวยนะหนูสีเดียวก็สวยแต่ว่าคิดว่าสองสีสวยกว่า
อืม เอาที่ช่างสบายใจ
เนี่ยเนาะ
อืม ทำ
เออสีนี้ก็สวยเนี่ยออกออกออกสีเลือด
เนี่ยถ้าที่ร้านให้ทาเล็บเนี่ยจะมาทาเพราะว่าเวลายื่นของให้ลูกค้าเขาจะได้เห็นเล็บสวยๆ
อืมใช่มาตัดหนังแล้วทำให้สวยเนาะ
ก็อันนี้มันไม่ได้โชว์เลย
ไม่ได้โชว์อะไรเลยเนาะ
ใช่ทรงผมก็เหมือนแบบว่า
อันนี้ทับกันเนาะ
เหมือนไปโรงเรียน
อืมไปเถอะทำมา
เนาะอันนี้ฝ่าเนาะแล้วก็ลงกากเพชรหน่อยเนาะ
เออ ทำไปเถอะ ไหนอะ
ช่างเขา
ทายังไม่เสร็จเลย จะไปลงกากเพชรละ
ลองให้ดูเขาต้องลองของจริงดิ
เล็บมือไม่ต้องทำหรอกยายพรุ่งนี้ค่อยมาทำ
เฮ้ยตัดแป๊บเดียวลูก
ไม่เล็บมือไม่พี่แม่ไม่ทา
ตัดหนังอย่างเดียว
แม่ตัดเฉยๆแม่ไม่ทาอยู่แล้ว แม่ทาแต่เล็บเท้า แม่ไม่เคยทาเล็บมือ เพราะว่าเล็บมือทาไม่ได้ แม่ทำงาน เดี๋ยวมันไปกับชิ้นงานเขา
อืม สวยเนาะเอางี้เลย
โอเค
สวยก็ใส่ถุงเท้าปิดมาดังด้วยเพื่อให้มันอยู่นานๆยายเขาไม่ได้ทาแบบเหมือนเราทาเนาะทาสีแล้วก็เสร็จเลยอะ
เรียกยายเรียกแม่ยาย
อืม
ลูกคนนี้ก็เนาะเรียกอย่างนี้เรียกเรียกอย่างนี้เรียกเจ๊ได้ดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่เรียกแม่นะเรียกเจ๊ได้ดีกว่า
ใช่เราบ่แม่นตุเล็กบ่สิโดดสะพานลอยอยู่สว่าง
เป็น ไสล่ะ
กำลังเบิ่ง <laughs> ยายก็แม่นอีหลีเดะฮะเจ้าสิว่าจั่งใดเจ้าสิอยากหัวหรือเจ้าสิเศร้า
เอาก็คิดนำแล้วล่ะเนาะ ว่าคือไปเฮ็ดจั่งซั้น
ก็ทรงคือเดะล่ะแนมไกลไกลเดี๋ยวกำลังเบิ่ง
เบิ่งติล่ะ ไส
เห็นอยู่บ่เสือเทิงสะพานลอยน่ะเสื้อทหารนั่น
บ่เห็นแม่บ่เห็น
โตน้อยน้อยอยู่ข้างเทิงนั่นนะทรงคืออยู่เบิ่งก่อนนี่ <laughs> แม่นอยู่บ่เจ้าว่าแม่นอยู่
ถามเบิ่งติ ตอนจักตอนนี้จักโมงแล้ว สามชั่วโมงที่แล้ว ทัก
ก็นั่นแหละ
ทักไปถามติล่ะ
ชายคลุ้มคลั่งจะโดดสะพานว่าซั่น <laughs> ดังอีกแล้วเนาะ <laughs> ดังอีกแล้วเนาะ
ทัก
เออเมื่อคืนข้อยฝันเห็นเลา
ไปเบิ่งความคิดเห็นของคนติล่ะว่าคนบ้านใด
โอ้ยกำลังเบิ่ง
หมายถึงอะไรไม่เข้าใจ
บ่แม่นบ่แม่นตุเล็กจะผมหยิกอันนี้ผมหัวโล้น
เขาทำอะไรนะ
จะโดดสะพานลอยฆ่าตัวตาย
เขาจะฆ่าตัวตาย
คลุ้มคลั่ง
คุ้มข้าง ผู้ชายเหรอคะ
ใช่
อืม คนแถวที่บ้านไงที่สว่างนะ
ตายเร็วๆเนาะ
พวกนี้มันพวกเสพยาบ้าไง
อืม พวกนี้หลอนเนาะ
อืม
ตายไปแล้วก็ไม่ใช่แต่ตายเนาะ
ก็เจ้าเมนวางสิล่ะเราขึ้นไปพิงแดดมันหนาว <laughs> ใช่ก็อยู่บ้านเฮามันสิบสามองศาเจะเบิ่งดูสิบสามองศาเราขึ้นไปพิงแดดซื่อๆมันหนาวว่าซั่น <laughs> ซุ่มติดตลกก็ได้
คนบ้านใดล่ะเขาถามกันอยู่บ่ล่ะ
บ่ฮู้
แต่ว่าน้องอย่าสิน
ผู้เดียวล่ะ
<laughs> มีผู้เดียวเด้แต่ว่าน้องยันซิน
<laughs> บ่ต้องสืบเด้อค่ะ
ทำงานก็อยากแต่งตัวเนาะไม่ให้แต่งตัวเลยเนาะพูดถึงเนาะ
ทรงผมก็เหมือนไปเรียนโรงเรียนนะประมาณว่าก็ใส่โบว์ใส่อะไรมัด
เอองงเนาะ
ไม่ให้ถักเปียอะไรนี่แหละ
ที่ที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
แต่หนูว่าจะถักอยู่เดี๋ยวหนูจะถามเขาพี่เขาพรุ่งนี้
เขาเรียกอะไรนะตรงนั้นน่ะ
ซี เจ Supermarket ค่ะ
ตลกเนาะ
เดี๋ยวหนูผมยาวหนูจะถักเฉยๆเนี่ยถ้าเขาบอกให้ถอดหนูค่อยจะถอด
อืม
<laughs> เหมือนกดเหมือนไปโรงเรียนนะคะ
เออตลก
ไปนั่นน่ะ
ตลกไปเปล่าตรงนั้น
ถุงเท้าก็ต้องยาวอะไรประมาณเนี้ยเหมือนไปโรงเรียนนะคะ
อะไรอะไรยาวนะ
<laughs> ถุงเท้าก็ต้องยาวแบบว่า
โอ้ตลกเนาะ
ใช่มันเหมือนไปโรงเรียนเลย
มีหน้าไม่มีใครอยู่ได้
อืมถึงมีแต่คนออก
อืม
ถึงก็ว่าเอ๊ะทำไมป้า
คนน่ะเขาก็อยากสูดสดชื่นเขาบ้างเนาะเขาอยากแบบมีกำลังใจในการทำงาน
ใส่แมสใส่แมสปิดหน้าก็พอก็
เออ
ไปแล้วอ่ะก็ให้แต่งเหอะใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าใส่หน้าก็ไม่เห็นหน้าแล้วอ่ะเห็นแต่ตากับคิ้วอ่ะก็ให้ปังๆหน่อย
ใช่
วันนี้เห็นพี่อะไรแต่งตัวสวยมากเลย
ใคร
โรงงานที่ทำงานอื่นนะคะ
เออเออ
อ่าบิ๊กซีอะค่ะเขาแต่งหน้าสวยทำผมด้วย
อืม
โอ้ยบิ๊กซีเขาฟรีสไตล์
เขาก็ต้องอย่างนั้น
เขาให้แต่ง
ตามหลักแล้วมันต้องอย่างนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเช็ดก่อน
แบบ แบบเขาสวยทำผมนู่นนี่นั่นทรงนู้นทรงนี้แต่อันนี้เออเหมือนไปโรงเรียนอะมัดผม
เอาขาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจะโชว์เล็บก่อน
ฮะ
ขานั้นขึ้นมาก่อน อุ้ย เอาเหยียดมาเหยียดมา เดี๋ยวจัดการให้เอาไว้
อืม
อืม สวยนะ เสร็จแล้วนะคะ เล็บเท้านะคะ อันนี้ทำเอาทำเล็บมาให้เพื่อนๆชมนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ทำเล็บเท้าให้เพื่อนๆชมนะคะ สีสวยนะคะ คลาสสิกนะคะ ก็วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ ก็แล้วก็ฝาก YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย